หยุดกินเครื่องปรุงคุณไม่ได้หยุดกินอะไรต่างๆที่เขาโอ้โห อะไรโฆษณา yellow เยลลี่เยลเลอร์อะไรทุกก็กินไปหมดเห็นไหมเราไม่หยุดกินค่ะนั่นแสดงว่าคุณอย่าบอกว่าพอสมดุลดีแล้วคุณจะไม่มีโรคนะคะ ถ้าคุณยังไม่หยุดกินหรือไม่กินน้อยลงหรือไม่บริโภคอะไรที่มันเป็นพิษต่อร่างกายน้อยลงคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่การที่เรามีสมดุลที่ดีมันจะทำให้เราเป็นน้อยลงนั่นเองหรือมันจะทำให้มันต้านได้ช่วยเราได้บางช่วงนั่นเองเพราะฉะนั้นดีกว่าไหมคะทุกคนอย่างเช่นใครที่เป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียเหมือนลูกครูน้องโฟมอะค่ะผมบางแทบจะไม่แบบ ผมบางแบบบางเฉียบอะค่ะทุกคน ทุกวันนี้เป็นไงคะ ผมหนามากนะคะทุกคนผิวดีมากจากคนเป็นทาลัสซีเมียแล้วผมบาง แต่ถ้าถามว่าอนาคตน้องจะไม่เป็นทาลัสซีเมียเลยใช่ไหมตอบได้เลยว่าไม่ใช่ ตราบใดที่ลูกครูยังกินไอศครีม ตราบใดที่ลูกครูยังกินชานมไข่มุก ตราบใดที่ลูกครูยังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราบใดที่ลูกครูค่ะยังกินของที่ต้องห้าม แล้วกินทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็ต้องรับผลในอนาคตเองค่ะว่า ในเมื่อคุณมีโรคประจำตัว ซึ่งสิ่งที่มันต้องห้ามมันมีอย่างนี้แต่เราไม่ห้ามตัวเองแน่นอนค่ะผลในอนาคตมันก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าครูทำสินค้าแบบเทวดานางฟ้ามาลูกจะไม่ป่วยเลยผัวจะไม่ป่วยเลยตัวเองจะไม่ป่วยเลยพ่อแม่จะไม่ป่วยเลยเอาเป็นว่าพ่อแม่เราหยุดสูบบุหรี่หรือเปล่าพ่อแม่เราหยุดนอนน้อยหรือเปล่าพ่อแม่เราออกกำลังกายไหมพ่อแม่เรามันมีปัจจัยเยอะมากเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราทำมาช่วยค่ะ ช่วยดูแลให้ร่างกายเรามีสมดุลที่ดีแต่ไม่ได้ช่วยให้คุณหายป่วยตลอดชีวิตนะคะนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องเดินทางแล้วรู้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักสินค้าตัวนี้ปิดไว้คุณไม่รู้จักคุณไม่เคยกินคุณไม่เคยสัมผัสสินค้าสองตัวนี้แน่นอนที่สุดค่ะทุกคน คุณกินอะไรแป๊บหนึ่งคุณก็เป็นเบาหวานทันทีเป็นความดันทันทีนอนไม่หลับคลี่ไม่ออก เป็นไมเกรนเป็นโรคประจำตัวนู่นนี่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดปาบปาบปาบเนื้องอกเอ้ย ปวดท้องประจำเดือนเอ้ยนู่นนี่เยอะแยะมากมายมันเป็นความเป็นธรรมชาติอะค่ะเพราะเรานอนน้อยกินเยอะกินไม่เลือกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับถ้าเราเดินทางมาแล้ว แต่พอเรารู้จักตัวนี้ปุ๊บ ทุกคนพอเรารู้จักแล้วเรากินเขาเข้าไป แน่นอนเราสะสมอะไรมาเยอะๆๆๆๆในร่างกายเราต้องปรับเขาค่ะเฮ้ยไขมันมากไปแล้วนะไขมันเยอะช่วยให้มันเหงื่อแตกเหงื่อแตนหน่อยเอาไขมันออกทางเหงื่อโหยลำไส้มันนี่เน่าเฟะเลยป๊อดอยู่ได้ไงลำไส้แน่นตึบขนาดนี้แล้วก็เอาไปเลี้ยงบนสมองทำให้หัวทื่อนอนไม่หลับเป็นไมเกรนไปช่วยเซาะช่วยเล็มให้มันซะหน่อยไปกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งลำไส้ไหลพรวดพลาดออกไปนะคะโอ้ยไปเห็นท้องมันป๊อดท้องใหญ่ท้องโตว่าแล้วไงเห็นไหมทำไมถึงปวดท้องประจำเดือนเป็นประจำ ไปเจอที่ผนังมดลูกค่ะมีใยแดงๆเกาะเต็มไปหมดเลยนั่นคือประจำเดือนออกไม่หมดนั่นเองทุกคนเกาะอยู่เป็นปืดเป็นปืดเป็นปืดเต็มผนังไปหมดเลยโอ้ยสงสารกินเข้าไปไปช่วยซะหน่อย ออกมาเป็นก้อนพรวดพรวดพรวดจากคนที่หมดประจำเดือนแต่ไม่เคยสบายตัวท้องใหญ่อึดอัดแน่นหมดประจำเดือนมา4 5 2 ปีละบางคนหมดไป2 ปีละแต่รู้สึกทำไมตัวดำผิวคล้ำหน้านี่แบบว่าโอ๊ยดูแบบว่าอายุเยอะ ทุกคนพอไปโดนทะลักทะลวง ออกให้ปรากฏว่า ก้อนที่อยู่ในมดลูกที่มันเกาะอยู่มันไหลออก จากหายเป็นประจำเดือน2 ปีนะคะพอเข้าสู่วัยทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันช่วยเอาออกให้อีก2 เดือนนะคะมีประจำเดือนมาเพิ่มอีก2 รอบแบบนี้ค่ะเห็นไหม มันทำให้หนักเป็นเบาเข้าใจนะคะทุกคนเข้าใจกลไกการเดินทางหรือยังคะมันไม่ได้ไปรักษาอะไรคุณเลย เพราะคุณจัดการกับร่างกายแบบว่าเละตุ้มเป๊ะมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันจึงจัดการนะคะเอาออกให้กับคุณ